เตรียมเปิดตัว Xiaomi Mi Mix 4 Pro Max วันที่ 29 มีนาคมนี้ อาจเป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของแบรนด์ เตรียมเปิดตัว Xiaomi Mi Mix 4 Pro Max วันที่ 29 มีนาคมนี้ อาจเป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของแบรนด์ ได้มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi กำลังเตรียมที่จะจัดงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในวันที่ 29 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนที่มีการยืนยันก่อนหน้านี้ว่าจะเปิดตัวก็คือ Xiaomi Mi 11 Pro และ Xiaomi Mi 11 Ultra ครับ ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้ออกมาเผยว่าสมาร์ทโฟนตระกูล Mi Mix จะกลับมาอีกครั้งในงานนี้ครับ หลังจากที่หายไปเกือบ 2 ปี โดยรุ่นท้ายสุดที่ได้เปิดตัวก็คือรุ่น Mi Mix Alpha ในปี 2019 ครับ โดยทาง Xiaomi ได้ออกมายืนยันผ่านทางไวโบว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล Mi Mix จะกลับมาอีกครั้ง โดยมีการคาดการณ์ว่าจะมาในชื่อ Xiaomi Mi Mix 4 Pro Max และอาจเป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของทาง Xiaomi อีกด้วยครับ ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าสมาร์ทโฟนที่มีรหัสโมเดลว่า M2011J18C ที่คาดว่าจะเป็น Xiaomi Mi Mix 4 Pro Max ได้ผ่านการรับรองจากเทน่าหรือกสทช ของประเทศจีนแล้วครับ โดยมาพร้อมกับดีไซน์จอพับแบบพับเข้าด้านในเหมือนกับ Samsung Galaxy Z Fold 2 และ Huawei Mate X2 อีกด้วยครับ อีกทั้งยังบริษัท CSOT มาร่วมผลิตหน้าจอด้วย ซึ่งเมื่อกางหน้าจอออกคาดว่าจะมีขนาดอยู่ที่ 8.03 นิ้ว และมีค่า refresh rate สูงสุด 90 Hz หรือ 120 Hz ครับ ส่วนหน้าจอรองจะมีขนาด 6.38 นิ้ว นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่า Mi Mix รุ่นใหม่นี้ จะมีดีไซน์กล้องขนาดใหญ่1ส่วน 1.28 นิ้ว ซึ่งเป็นกล้องของ Sony IMX 700 มาพร้อมกับเลนส์ Periscope ที่ซูมได้ถึง 10 เท่า และจะให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่รองรับชาร์จไวด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นของ Xiaomi Mi Mix 4 Pro Max ยังไม่ได้เผยออกมามากนักนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ